โอเคครับ ก็กลับกันมาแล้วกับช่อง Over Slayer Gaming นะครับผม
ใช่
กับเกม Roblox Map Ophelia นะครับผม กับบทที่สอง chapter ที่สอง รอเพื่อนก่อนนะครับ
อันเดิมไหมอ่ะไม่
ใช่
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกว่าจะไม่ทำต่อแล้วนะครับ เพราะว่านึกว่าจะไม่มีใครดู ก็ยังมีคนดูอยู่ เป็นกำลังใจให้นะครับผม สามารถกดติดตามได้นะครับที่ช่อง YouTube สักวันเดี๋ยวผมก็ได้คอมมาเล่น
อะไรอ่ะ
โอเคครับ
มันบอกว่าข้างหลังคุณ
ทำไมคุณทำทำไมคุณไม่มีผมอ่ะ ผมไม่ได้ผมอ่ะตัวเอ่อเอฟเฟกต์
เอ่อมันบอกว่าข้างหลังคุณ
อะไรข้างหลังคุณ
ไม่รู้
โอเคครับไฟฉายก็ไม่มีเบ็ดเหมือนเคยนะครับ
ไม่มีอะไร
กับเหมือนคลิปที่แล้ว ค้นหาว่าทุกชิ้น
ค้นหาวาวทุกชิ้นที่มีศีรษะ ได้
ทุกชิ้นที่มีศีรษะ
นี่ไงวาว
วาวที่หายไปต้องหาวาว
ต้องหาวาว
ว้าว
ว้าว
ทำไมต้องพูดตาม
Oh my god
<laughs>
what is that มันเจอว่าวแล้วต้องหานี้มาว่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ตัวอะไรวะ อะไรอื้อ
โดนหลักคน
ใจสั่น
โดนหลักแวะ
คืออย่าเข้าด้านหลังได้เปล่า ตกใจ ให้มาโจ้จ้างข้างหน้าได้ไหม
ต้องวิ่งไปก่อน นี่นี่มันอยู่นี่
เข้ามา safe zone ไม่ได้อะ
ใช่
เข้า safe zone ได้ไหม
ไฟฉายผมไม่ติด
ไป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 
ไม่อะ
เฮ้ย มันติดตูด มันติดตูด มันติดตูด
เฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ย
มาแล้ว
เดี๋ยวลองไปอันนู้นเอง
ไปมา ไม่ได้แล้ว
เราต้องวิ่ง ว้าย พี่ผมได้สีเขียวมาแล้วเอาสีเขียวหายไปไหนอะพี่
สีแดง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 
พี่ครับสีเขียวไม่มีครับ
ได้สีแดงแล้ว อ้าว สีแดงเอาแล้วนี่
ใช่
อันนี้สีแดง โอเค ตัดกี่สีวะ
เดี๋ยวผมเดินไปหาให้
หนึ่ง สอง เข้าช่องได้ด้วย
มีสีอะไรอ่ะต้องหาสีอะไรเลยมั้ง สีชมเบอร์สีชมได้หรือไม่วะ เบอร์สีอะไรผมยังไม่รู้เลย ต้องรับสัตว์เช้า
เอ้ย ตกใจ
เฮ้ยนี่สีขาวพี่จิ๊บ
<laughs> นึกว่าจะไม่โดนแล้ว
นี่สีขาว
สีขาวอยู่ไหนอะ
นี่ เรากำลังออกไปแต่ว่า หายไปแล้ว เหลือสีอะไร
สีขาวโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เขียว
เอ้ย มันก็วนเนาะ
โอ้โห ตายตรงนี้เลยพี่เดียว
เรียบร้อยบัก บักดันให้ดันให้ ดันไม่ได้ละ เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ให้
อะไรที่ได้ ลองเดินได้ที่ละนี้
ไป
ก็อีกกี่นาที
นี่ไงกดวาวเรียบร้อย
อ่าแป๊บนึงรอด้วยน้องกำลังเดินอยู่
โอเค ไปกดวาวกดวาว
หนึ่งได้ก็ออกไม่เจอ
อะไร
เจม
เอา
ปิดประตูยัง
ไม่รู้ปิดยังไงประตู
อ่า
เอามันก็ตามมาไม่ได้แล้ว
ตามมาได้สิพวกเขาบอกว่าอย่าลืมปิดประตูแล้วคุณ
แล้ว ลงได้ไหมนี่ลงไม่ได้
ก็ไปหาวาวสิพี่
วาวอะไรอีก
สามสามอันตรงนี้สาม
<coughs>
เรา เราจะเห็นคนอยู่ที่เดียว
จริงเหรอตลกจังเลย
ตลกจัง อะไรอ่ะ
ไปไม่ติดอ่ะ
สาม
หมุนสามรอบไง นี่ไงจะแล้วได้แล้ว
ห้าถึงสามแล้ว ต่อไป
อ๋อน้ำลดอ่ะน้ำขึ้นน้ำลง
อืม
น้ำไม่ขึ้นน้ำไม่ลง
มาต่อไปสาม
น้ำมาเดิม
ไปที่สามสามเอ้า
อะไร
อัน
มันเรียกอะไร
อันนี้มันไม่มีตัว สามหรือเปล่าสามเออ
เออก็สายหมด
เอาไปสามทั้งหมดจบจบ
เสียงอะไรอ่ะ คุณคุณเมาป่ะ
โต้ตอบ
แอป
นะ
มาตีประตูแล้วแอป
ไม่ก็น้องโต้ตอบเนี่ย
จะตอบยังไงอ๋อ ไม่ใช่
ไม่น้องก็ไม่มาไป
นี่ทางออกเนี่ยทางออกฉุกเฉิน
ไปสี่เลย
ฉากวิ่งไล่หรือเปล่าอ่ะ <laughs> เป็นฉากวิ่งไล่ในตำนานหรือเปล่า
คงใช่สินะ
อะไร
เร็ว
ในตัวพร้อมนะ โอเคบิด โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เอาเอาไปที่อะไร
วิ่งวิ่งวิ่ วิ่ง
นี่
อืม ไหนอะ ไปไหน เอ้าแล้วไปวับอยู่ด้านหน้านี่ไง นี่ไงมาแล้ว ไปปุ่มแดงแล้วก็ เลเซอร์มา ไป
วิ่ง
ตูมไม่เปิด โอเคหัวโขกพื้นคำนับอาจารย์ข้าคืออาจารย์ของเจ้า อ๋อห้องนี้เปล่าเมื่อกี้ที่ตอบโต้
เออใช่
ไม่ทางวนนี่หว่า
น้องบอกเลยว่าน้องก็ไม่ชอบอะไรที่วิ่งเลยอะไรอะแดงอะดาว
อ้าว แล้วอยู่ดีมาเขาอยู่ห้องแดงเอ้ยไม่ใช่อยู่ห้องไอ้
แดงอะดาว
มีทุ่งหญ้าซาวาน่า สีแดง
น้องไม่กด
ไฟฉายติดแล้วยังไฟฉายติดแล้วยังเออติดแล้ว
อ่าโอเคดับไปแล้ว ดับอีกแล้ว
เรียบร้อยนะครับผมก็เพื่อนผมก็ได้ทำการปิดจ็อบมือถือไปอีกแล้ว
ปิดดับไม่ถึง
เหมือนคลิปที่แล้วเลยอ่ะคลิปซ้ำรอย
ดับเลย
โอเคครับก็ได้เวลาฉายเดี่ยวอีกแล้ว ขอจบแค่ chapter นี้นะครับผมแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่
ใช้เดียวอีกแล้ว
เข้าหมดสู่โหมดจริงจังนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่ท่านเดียว
โอเคครับมีถนนแล้วครับผมห้ามยืนในถนนนะครับเดี๋ยวรถชน
รู้รู้ดักไว้ก่อน
<laughs> รู้ พอดีว่าเอ้ยบักบักครับ พอดีว่าเคยดูหนังมาเยอะ
แล้วควบ
ข้ามปุ๊บคุบตายเลย
คุบมีแฟน
เอาเฮียมันโดนบล็อกว่ะมันบล็อกทางไม่ให้ไม่ให้ข้าม สุดท้ายก็ต้องเดินทางถนนต้องเดินเดินริมซ้ายนะครับผมชิดซ้ายไว้ชิดซ้าย
เสียวเสียว
<laughs> ชิดซ้าย โอเคครับมีทางเลี้ยว ทางเลี้ยวทางแยก ทางร่วมทางแยกนะครับ มันจะเป็นปั๊มนะ หรือห้างนะ
เดี๋ยวไปไปแม่
อืม มัน มันจะมีบล็อกนะครับ บล็อกอะไรเอ่ย บล็อกที่เขียนว่าอะไรเอ่ย ต้องการเครื่องตัดโอเคครับเหมือนต้องหาปัจจัยหรือว่าเครื่องตัดอะไรสักอย่าง นี่อะไรอ่ะ
รู้แล้วเกี่ยวกับรถแบบนี้
อ้าว อ้าว ต้องการเครื่องตัด บั๊กหรือเปล่า
แม่ที่ลูกก็มีนะ ไม่รู้
Alert to all residents. Numerous mysterious disappearances are shaking the region. Witnesses report disturbing noises,
เครื่องตัดอีกใช่ไหม
strange silhouettes, and unexplained lights in the woods.
ว่าแล้วต้องการ เครื่องตัด งั้นเราต้องหาเครื่องตัดก่อนอันดับแรก
อะไรอ๋อเออ
นี่ต้องการเครื่องงัดหรือเปล่า งัดได้เลย ก็ได้กุญแจมา
Alert to all residents. Numerous mysterious disappearances are shaking the region.
มันปวดหูอ่ะ
Witnesses report disturbing noises. Strange.
โอเคครับหลังจากเราที่เราสำรวจมาเนิ่นนานก็ไม่มีชะแลงแล้วก็ไม่มีไอ เครื่องตัดนะครับ
อะไรอ่ะ
แต่ว่าเราเจออย่างหนึ่งคือประตู
ไม่มีหรอ
โอเคครับหาอยู่ตั้งนาน มันจะไขได้สองประตูเลยนะ โอ้เจอเครื่องตัดจะตัดให้เกลี้ยง มันจะเจอชะแลงแล้วนะครับ เสียงทะลุมาข้างหน้าเลย เอ่อ อนุญาตเข้าถึงงบบริวารเท่านั้น
หายไปกันเหรอ
ต้องการกุญแจสีแดง เอ้ย ไม่มีแขนไม่มีขา
คนตายคนน่าเจ๊คนอย่างโย
ยืนสองขาฉีกกระต้อง
ใช่เหรอ ทีนี้
โอ้ย
คิดโยโจ้
ไอ้เหี้ย เดินแล้วก็จุกไอ้สัตว์
ว่าเราไม่เลย ลองเหรอไหม
เจอแล้วกุญแจสีแดงแม่ทำขวัญเสียหมดนะครับจากเมื่อกี้
อะไร
เปิดประตูเข้าไปไม่มีอะไรเลย
คุณพี่ทำตัวคนเดียวแล้วแหละ
กุญแจสีฟ้านะครับอืม กุญแจเยอะจังอ่ะ เยอะไปไหนนี่ แล้วกุญแจสีฟ้าแล้วก็มีประตูสีฟ้าโอเคง่ายๆเอาแล้วกูถืออยู่นี่ เปิดดีวะ อ๋ออะไรเนี่ยเปิดสองชั้นด้วยมีอะไรข้างหลังหรือเปล่า มีปุ่มสีแดงอันนี้ไงเจอแล้วเครื่องตัดมีดคัตเตอร์ มีคัตซีนหน่อยๆนะครับ โอเคแล้วฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็เอาไปตัดของสิครับ รออะไรอยู่อ่ะ ซ่อมรถเล่นหลบหนี โอเคหลบหนีใครอ่ะ อยากรู้แค่นั้นแหละหลบหนีใคร ตัดของ ไอ้เหี้ย กูรู้แล้วหลบหนีใคร ไอ้เหี้ยมีจุกด้วย
ไม่แตกเลย
เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห อืม ทำไมวะงอย่องเหรอ เก็บได้ทีละกี่กล่อง เก็บได้ทีละกล่อง โอ้โหเฮีย
ไปด้วยด้วยกันนู่นอ่ะ
มันมาแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วมันวาร์ปมาได้ไง อ๋อกูจะกูจะจบไหมนี่เกมนี้กูจะจบไหม ว่ามีดกระซวกเลยได้ไหม มึงโดน
โอ้ยคือไปแล้วเลยไปแล้ว
เริ่มชินแล้วนะ เริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ไป ไปเก็บมัน กูจะไม่หนีแล้วนะ เอามาตาไม่รู้เนี่ย ย่องให้หน่อยก็แล้วกัน กูย่องให้หน่อยก็แล้วกันกูไม่ได้กลัวมึงหรอกกูย่องเฉยๆแยกของในกล่อง ไป เก็บมาเก็บมาเก็บมาถอยหลัง ถอยทั้งหลักกันหน่อยแล้วหัวใจก็เต้นไม่หยุด โอเคครับเหลือกี่อันแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย เมื่อกี้
ไม่ตาย
จะกรีดใส่หน้ากูกี่ศพแล้วเนี่ยเดินนานก็เหลืออยู่ชิ้นเดียวแล้วนะครับกับเป็นหยดน้ำนะครับ
ตายอ่ะ
ไปจ้ะ
เข้าเลย
นี่เอาไว้นี่เอาไว้ โอ้ยบังมิดเลยเดี๋ยวนะ ขึ้นวิ่งดิรออะไรอ่ะ เราจังหวะนะครับ
เอาไม่อ่ะ ไม่ค่ะ
ไปเลย
นี่
มาแล้วไปแล้ว สตาร์ทรถครับเวลาออกเดินทาง
ไม่
โอเคครับก็มาอยู่ด้านต่อไปแล้วนะครับผมก็กินเวลามาเนิ่นนานแล้วนะครับ ก็จบกันไปก่อนนะครับรอบหน้าเดี๋ยวจะให้เพื่อนเก็บบิดมาเต็มๆนะครับ